สวัสดีค่ะ พวกเรา STP บ้านมะกรูด วันนี้พวกเราจะพาไปแปรรูปอาหารจากมะกรูดนะคะ โดยเมนูในวันนี้คือ มะกรูดโซดาค่ะ